มาเด้อพี่น้องป้องปาย เอาแล้วปลาร้า อันนี้บ่อน้ำปลาร้านี่ เมกาเชฟคืออะไร น้ำปลาแท้ น้ำปลาจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว ใส่มะกอก ใส่มะกอกลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ เอิ้นหยังเกาะ มะเขือเทศ มะนาว ใส่ลงไปแล้ว น้ำตาลก็ใส่ลงไปแล้ว น้ำปลาร้าเด้อ โอ้ย บรรยากาศในป่า ในทุ่งในป่า ดีแฮงพี่น้องป้องปาย บรรยากาศดีมาก มาเด้อ กินส้มตำ พี่หนิงไปไหนอ่ะ พี่หนิงอ่ะ อ๋อเหรอ สามช้อนไปเลยจ้ะ อะ จริงปะ
ว่าพี่มึงนั่งกินซะเกือบหมดกลม
เอาเหรอ คนเดียวน่ะ
เออ
ปะโถ
มันนั่งกินข้าวคนเดียวอ่ะ
กุ้มอกกุ้มใจยังเนาะ
เหนื่อยนะ เหนื่อยไหม
ไอ้ขวดนั้นเหลือป่ะ
เหลืออยู่แค่เนี้ย เมื่อคืนหนิงกินแล้วเกือบหมดกลมอ่ะ
เฮ้ย หนิงมันกินด้วยเหรอ
ปาด กินคนเดียวหมดกลม คือคักเถอะลูก โอ้ พื้นที่ก็ตะแคงแล้วนะจ๊ะ
เอากินส้มตำ
เออ อยู่
ก็จะหากลับมาให้แนนก็ไม่มี
เอากระติก อยู่ไฮ่ อยู่ไฮ่อยู่นา กินอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่แหละจ้าพี่น้อง <laughs> กินอยู่ไร่อยู่นา ถ้าพี่หนิงเห็นคลิปมากินเด้อพี่หนิงเด้อ
ปิกนิกอยู่ภูเขา
<laughs> ต้มหอยเนาะ ต้มหอย อันหอย หอยอะไร หอยเชอรี่เนาะ อีกนาทีกว่าก็พอละ เอา 3 นาทีพอ
ไม่เอาพูดเลยเหรอ
คุยกับแกรู้เรื่องคุย แกเป็นอะไร
เห็นผ้าไหม ผ้าตาก
ฮะ เออ ปกติ
นี่ไปตากมั้ง
อ๋อ ย้ายไปใช่ไหม
ปีใหม่เราจะไปไหนกันดี ถามว่ามีตังค์กันไหม
ปีใหม่เราจะมีตังค์กันไหมเจ๊
โอ้ย
วางให้หน่อย วางให้หน่อย นิ่งวางกล้องให้หน่อย ครบละ
เออ